ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับกับกระแสตอบรับ ขอบคุณที่อุดหนุนหนังสือเขานะครับก็ดีใจที่นานๆทีเราก็ถ่ายแบบนั้น นะแต่มันก็ไม่ได้ จริงๆมันก็เป็นงานที่เราไม่ถนัดแต่กับกระแสตอบรับที่มันดีผมก็มีความสุขครับ
ส่วนมากแฟนคลับว่าไงบ้าง
<laughs> กรี๊ดกราด ดีใจดีใจครับบางคนเวลาเขาซื้อมาเขาก็จะ แท็กรูปมาใน Instagram แท็กเรามาอะไรเงี้ย
พี่โน่ฟิต
แล้วก็พอรู้ว่าหนังสือขายหมดเร็วผมก็ดีใจที่ attitude เขาเลือกเราแล้วขายดีเราก็ดีใจอะครับ
พี่โน่ฟิตหุ่นนานไหมคะ
อะไรนะครับ
ฟิตหุ่นนานไหมคะพี่โน่
จริงๆไม่เลยครับเพราะว่า เวลาเราหนักคือทำงานหนักแต่ว่า ด้วยการที่พอเราต้องทัวร์คอนเสิร์ตวงดนตรีเราเป็นวงร็อกอะครับเล่นทีนึงก็ชั่วโมงกว่ามันต้องแข็งแรง ดังนั้นมันออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็เท่าที่ได้ครับไม่ได้กินโปรตีนเพิ่มไม่ได้อะไร
ก็หุ่น ก็เหมือนหุ่นเรา firm อยู่แล้ว
อะไรนะครับ
หุ่นเรา firm อยู่แล้วเนาะ
มันก็จริงๆผมเป็นคนผอมนะผมเป็นคนตัวเล็กนะครับ แต่ เราก็พยายามเล่นให้มันเป็นกล้ามเนื้อตามธรรมชาติอะต่อยมวยเตะบอลมันก็เป็นเองไม่ได้ แล้วก็พยายามทานของที่มันมีประโยชน์ครับ
เป็นไงครับพี่โน่ตอนถ่ายเขินไหมครับ
เขิน <laughs> ตอนแรกก็ไม่มั่นใจหรอกเพราะว่าเราก็
อ่า
ไม่ค่อยรับงานแบบเนี้ยแต่ว่า ทาง Attitude ทาง Exact เขาก็ขอมานะว่าถ่ายเธออะไรเงี้ยเราก็โอเค
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจตอบรับเป็น
ก็ถามกับทางพี่ที่ดูแลครับว่าพี่เห็นว่ามันอยากพี่อยากให้ผมถ่ายใช่ไหม <laughs> พอเขาอยากให้เราถ่ายเราก็โอเคถ้าเกิดว่าพี่ว่าได้ผมก็โอเคครับ
ครั้งหน้าจะมี
ตัวเรามี limit ไหมคะในการถ่ายแบบอย่างนี้เซ็กซี่อย่างนี้
มีนะก็คือเต็มที่ของเราก็คงจะเป็นแค่ถอดเสื้อนะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบ ใส่กางเกงรัดๆหรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยผมคงไม่ถ่ายนะครับ
เออ
ครั้งหน้า
เพราะ
ก็มีแต่ว่ามันพอแล้วครับผมว่ามัน ผมถ่ายหนังสือหลายเล่มแล้วนะที่ผ่านมานะ ให้ผมไปเล่นคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
อ่า
ใช่ครับคืออย่างเวลาเราอยู่บนคอนเสิร์ตอะเราถอดเสื้อ มันก็เป็นไปตามเพลง
อ่า
ตามจังหวะตามอารมณ์ของเรากับคนดู แต่อย่างการถ่ายหนังสือมันไม่มีใครมันมีแต่ตากล้องมีช่างแต่งหน้ามีสไตลิสต์มีอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ใช่ใช่ครับ
และอนาคตนะครับ
<laughs>
อนาคตจะมีแบบมากกว่านี้ไหมแบบว่าเก็บไว้ดูแบบอะไรอย่างนี้แบบเซ็กซี่
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
ผมถ่ายเก็บไว้ดูเองก็ได้ครับ <laughs> ผมไม่อยากถ่าย <laughs> ครับ
พี่โน่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่มีเพจไปลงรูปพี่โน่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ครับ
เรื่องมันเป็นยังไงคะถ่ายละครหรือว่าอะไรคะ
ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์บ่อย
อืม
ก็มีทั้งที่ใส่หมวกกันน็อกบ้างมีทั้งที่ไม่ได้ใส่นะครับซึ่งถ้าผมไม่ได้ใส่ผมเจอตำรวจผมก็ต้องโดนจับนะครับไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง นะครับอะไรที่ผมทำไม่ดีก็อย่าเอาเป็นแบบอย่างครับ
แสดงว่าเราก็รู้ตัวว่าเราก็ผิดนิดนึงเนาะ
ผิดสิครับไม่ใส่หมวกกันน็อกถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องเอาผมไปลงโทษให้ได้นะถ้าเจอผมที่ไหนเนี่ย
พี่โน่โก
ไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้นี่รุนแรงรุนแรงมากนะครับ
มี
อะไรนะครับ ผมก็เชื่อมั่นนะว่าเด็กๆทุกคนหรือว่าคนดูเขามีวิจารณญาณนะว่าอะไรที่ มันควรจะเป็นเรื่องอะไรที่มันควรจะไม่เป็นเรื่องแต่แน่นอนแหละ ผมทำไม่ถูกนะครับขับมอไซค์ก็ต้องเคารพกฎ ในเมื่อผมในรูปนั้นผมไม่ใส่หมวกกันน็อกนั่นนะครับผมผิด
พี่โน่พอได้รับรู้กระแสตอบรับหรือกระแสดราม่าเล็กๆไหมไม่ค่อย
รู้เพราะว่าคนก็แท็กรูปมา
อืม
ตอนแรกนะเรารู้นะเขาแท็กรูปมาเพราะเขาดีใจที่เขาเจอเรา
อ๋อ
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาก็คงไม่คิดว่า
อันนั้น
จะมีพลเมืองดีที่
เราไปขับอยู่ด้านไหนคะตอนนั้น
อะไรนะครับ
เราไปขับอยู่แถวไหน
ผมขับหลายที่มากเลยครับแต่ว่าภาพนั้นรู้สึกจะที่ เลียบทางด่วนครับ
อืมพี่โน่แล้วมันมีอีกประเด็นหนึงก็คือเหมือนแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์เราไม่ได้มีกระจกข้างด้วย
เลียบด่วน อ๋อไม่ใช่อันนี้เขา ไม่ได้สังเกตมั้งครับเพราะว่ากระจกข้างผมมันอยู่ข้างล่าง กระจกข้างมันจะติดได้ทั้งข้างแฮนด์ข้างบนแล้วก็ข้างล่างแฮนด์มันอยู่ข้างล่างแฮนด์ ครับ
อืมหลังจากเกิดข่าวพี่โน่ใส่หมวกทุกครั้งเลยไหมคะหลังจากนั้น
เอาความจริงไหม
มีปะ
เอาปกติที่เราขับ
ก็ใส่มากขึ้น
อืม
ใส่มากขึ้นนะครับเพราะว่าก็ เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันจะ
โดนเจอ
ว่าการที่เราขับ แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกมันจะมาเป็นข่าวได้นะครับ
พี่โน่กลัวไหมคะว่าถ้าเราขับหรือแบบกลัวอุบัติเหตุไหมคะถ้าเราไม่ได้ใส่หมวก
ไม่กลัวนะครับโอ้ยมันก็ไม่ดีกับสังคมอีกเดี๋ยวผมคิดดีๆก่อนแป๊บนึงนะอันนี้ตัดออกก่อนแป๊บ เอางี้คือว่ามันอันตรายนะครับแล้วมันก็ผิดกฎ อย่าทำตามผมนะครับก็ ผมจะเคารพกฎให้มากขึ้น ครับ คือว่าวันนั้นน่ะ ผมต้องไปถ่ายหนังสือ แล้วคราวนี้ไอ้ผมที่มันเซตเอาไว้น่ะ ผมก็ไม่อยากให้มันเสียทรง นะก็ไม่อยากให้เขาต้องมาเซตใหม่อีกอ่ะ ก็เลย ใช่แต่มันไม่ถูกหรอกมันจะเป็นข้ออ้างอ่ะไม่ต้องผมผิด ใส่ขี่มอไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อก ใช่ใช่ครับเจอที่ไหนก็ยิงผมได้เลย